Luxplorer อี พี นี้กีตาร์จะพาคุณผู้ชม ไปเปิดประสบการณ์การดื่มชา Afternoon Tea ที่ ห้าสิบเอ็ด Avenue โครงการเวลาหลังสวน จะพิเศษยังไงนั้นไปชมกันค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะต้าก็อยู่ที่ร้านชาสุดหรูนะคะ โครงการเวลาซอยหลังสวนค่ะ แล้ววันนี้เราก็มีแขกคนสำคัญนะคะ เจ้าของร้านนะคะ คุณท็อปณัฐเศรษฐ์ค่ะ สวัสดีค่ะท็อปค่ะ
สวัสดีครับพี่กีตาร์ครับ
ขอบคุณมากเลยที่ให้ต้ามาเยี่ยมชมต้าอยู่ที่ร้านชานะคะ ห้าสิบเอ็ด Avenue นะคะ อยากให้ท็อปแนะนำต้าหน่อยว่าทำไมถึงเริ่มธุรกิจชาที่นี่คะ
ครับ ครับผมก็อยากจะแบ่งปันความรักความชอบหรือ passion ที่เกี่ยวกับเรื่องการทานชาซึ่งจริงๆการทานชามันไม่ใช่เป็นแค่แบบการชิมชาเนอะแต่ว่ามันเป็นการใช้ชีวิตมันมี
อืม
detail ต่างๆอะครับเราก็เลยอยากจะมีประสบการณ์อย่างเงี้ยที่เกิดขึ้นในแบรนด์ของชาห้าสิบเอ็ด
อืม
เราก็เลยเรียกว่าเป็น Avenue ก็คือเป็นสถานที่ที่เราจะได้มีประสบการณ์ในเรื่องของชาแล้วก็เรื่องราวต่างๆครับมาอยู่ที่นี่ครับ
เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ต้าเห็นเด่นชัดเลยคือเข้ามาที่นี่เนี่ยต้าไม่รู้จะเลือกชายังไงเลยเพราะมันมีเยอะมากเลยตอนนี้มีประมาณกี่กลิ่นได้อะคะ
มาก อืม ครับ จริงๆ ถ้ารวมที่โรงงานด้วยครับมีประมาณสี่ร้อยกลิ่นได้
สี่ร้อยกลิ่นนะคะ
นะครับแต่ว่าที่เนี่ยครับเรามีอยู่ประมาณสักร้อยกว่าสองร้อย
จริงๆแต่ว่ามีคำถามของคนที่เริ่มดื่มชา อยากมาเริ่มที่นี่ อยากให้ท็อปแนะนำว่าเราควรเริ่มอะไรก่อนดี
โอ้โหจริงๆคือชามันง่ายมากนะมันไม่มีถูกผิดเลยครับมันเป็นเรื่องของ mood อารมณ์ในวันนั้นด้วยเหมือนกัน
เรามาพูดถึงตรง
Rare
rare tea ที่หาได้เฉพาะที่ ห้าสิบเอ็ด Avenue เท่านั้นเลยนะคะ
ครับ ก็เวลาคนทานชา Rare Tea เขาก็จะนึกถึงพวกแบบ Silver Needle
อ่า
อ่าพวกนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น rare แต่เป็นแบบพรีเมียมแล้วก็เป็นมาตรฐานแต่ถ้าอยากจะลองอะไรแบบใหม่ๆแตกต่างก็จะมีอื่นอีกซึ่งพวกนี้ครับเป็นเป็นออร์แกนิกกลิ่นมันอาจจะไม่ได้แรงมาก
อันนี้นะคะทุกคนก็คืออาริซาน
แต่มันเป็นกลิ่นธรรมชาติของเขาเอ่อไม่มีการผสมสีผสมกลิ่นเอ่อมี antioxidant ที่มากกว่ามีวิตามินซีที่มากกว่า
โหเห็นไหมการดื่มชาก็มีประโยชน์นะคะสำหรับสาวๆก็มีแบบ antioxidant แล้วก็มี
ครับ
วิตามินซีนะคะทุกคนอันนี้หอมมากเลยค่ะ
แล้วจริงๆเวลาเราพูดถึงชาจริงๆทางเราไม่ได้ anti กาแฟนะเรามี tea espresso ด้วยนะครับแบบผสมกาแฟ
ก็คือผสมกาแฟ
ใช่ครับเรามีกาแฟที่จะเสิร์ฟในรูปแบบของ Tea Experience ใช่ลองสังเกตดูครับว่าสีมันจะสีและรูปทรงของใบไม่เหมือนกันเห็นปะ
อ่าจริง
ต่างเลยครับเวลาเราเสิร์ฟครับจะเสิร์ฟในถาดทองแล้วก็จะเป็น teapot ที่เป็นแก้วจะได้เห็นใบชาครับ
การแบบผสมผสานของที่นี่ชาแต่ละชนิดอะไรอย่างเงี้ยเราแบบยังไงอะคะ
ครับ อืม ผมมาโชคดีมากที่เพื่อนรักผมตั้งแต่เด็กครับ
อื
เอ่อเขาเริ่มจริงๆน่าสองพันสี่ได้มั้งแต่ขายครั้งแรกอะที่อังกฤษปี
ม
สองพันหก
สองพันหก
และขายที่ Harvey Nichols
ก็
ขายใน Harrods
สุดหรูไปเลย
ดังนั้นช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ สองพันหก ถึงปัจจุบันเนี่ยเขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็เก็บเกี่ยวกลิ่นก็คือชารสกลิ่นต่างๆเนี่ย
แต่ละอ๋อ
มันเลยถึงมีแบบชาเยอะมากในตอนนี้
ค่อนข้างเยอะ
มันผ่านมาเป็นสิบกว่าปีแล้วครับ
ดีมากเลยค่ะอ่าแล้วสำหรับสมมติว่าเป็นคนอย่างต้าก็มีเพื่อนหรือมีคนรู้จักที่ชอบดื่มชาเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย
อืม ครับ
มาที่นี่เราจะได้ความแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
โอ้ก็ที่เนี่ยเราจะมีชาที่มันหลากหลายมากครับหนึ่งก็คือกลิ่นน่ะหลากหลายแล้วสองคือเราไม่ได้ทำให้แบบเป็นชาเป็น traditional ชาอย่างเดียวคือไม่ได้เสิร์ฟแบบ
อ่า
teapot อย่างเดียวเรามีเป็นแบบ frappe ก็มีเป็นแบบปั่นซึ่งเราไม่ค่อยเห็นแบบนั้น
เออใช่ไม่ค่อยเห็นจริงๆค่ะ
หรือว่า tea cocktail ก็ไม่ค่อยมีหรือเวลาเสิร์ฟเป็นเย็นที่ผมชอบมากคือเป็น tea jelly เสิร์ฟพร้อมกับ tea jelly
อ่า
เออผมเป็น luxury signature ของเราก็จะเป็นชาที่ไม่ได้ทำแค่กลิ่นชาแต่ว่าทำแม้กระทั่งถึงกลิ่นของไซรัปที่ทำให้มันมี
ให้มีกลิ่นและรสชาติอ่า
กลิ่นแล้วก็รสชาติชาแต่ถ้าคนไม่ชอบชาก็สามารถจะบอกว่าเป็น decaf หรือไม่ใส่ชาก็ได้หรือที่นี่มีชาเด็กด้วยอีก
ก็จริงๆแล้วที่นี่ก็สามารถแบบเป็นแบบ Family Time ได้ด้วยเนอะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเซต
อืม
Afternoon Tea และแขกอีกหนึ่งคนคนสำคัญของเรานะคะ คุณโอปอค่ะ ก็เป็นหนึ่งในเจ้าของร้านนะคะ เมื่อกี้เต้สั่ง Breaks ไป
เล็กใช่ไหมครับ
ซึ่งก็เป็นตัวที่ท็อปแนะนำ
ที่เราชอบ
อันนี้คือตัวโปรดของคุณท็อปนะคะเดี๋ยวต้าจะมาชิมนะคะ
ครับ
โปรดจนแบบมีช่วงแบบขาดตลาดด้วยอะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
คือเชียร์จนมันแบบหมด
แล้วอย่างที่นี่สมมติว่าต้าติดใจอย่างเงี้ยต้าสามารถซื้อกลับบ้านได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ได้ครับได้เลยครับได้
อ่ามาพูดถึงตัวนี้ก่อน
ใช่
ตัวเซตนี้มีอะไรแนะนำเกี่ยวกับเซตนี้บ้างคะ
ครับเสร็จ คือผมว่าจริงๆอย่างการทานชาถ้าทานชาร้อนเนาะอาหารที่ทานมันจะต้องมีความแบบเค็มหน่อยๆสังเกตไหมว่าจะต้องแบบทานกับทาร์ตคือทาร์ตอาจจะเข้ากับชามากฮะหรือว่าจะเป็นแบบสโคนแล้วก็แต่ถ้าให้อยู่ท้องอะไรเงี้ยก็จะมีเป็นพานินี่ซึ่งส่วนตัวเป็นคนชอบทานพานินี่มากอืม
มันใช่มันจะของเนยของ พานินี่ แล้วอย่างเซตนี้ค่ะเราสามารถเลือกในสิ่งที่เราชอบได้ด้วยใช่ไหม
ได้ได้เลยสิ่งที่ภูมิใจที่สุดในนี้ก็คือจะเป็นแยมครับ
แยม
ใช่เพราะแยมเราทำเองครับเป็นแอสปาฮองครับ
แอสปาฮอง
ครับ
คืออะไรอีกแล้วแอสปาฮอง
ดมดมดม
ดมดมดมกันครับ
อ๋อเดี๋ยวจะต้องดมดูนะคะ มันก็มีส่วนผสมแบบเหมือนกับ texture มันมี
นี่
layer layer ของกลิ่น
ใช่ครับ ครับใช่ครับเราอยากจะเอาชาเนี่ยมา
หลายๆอย่างก็มี
inspire ตัวเองแล้วก็ตัวลูกค้าด้วยการแบบทำเมนูที่มันแบบใหม่ขึ้นเรื่อยๆ
ไม่
มันเป็นประสบการณ์ของการทานชาที่
ดีมากเลยค่ะ
Avenue ที่นี่จริงๆครับ
เอาจริงในในความคิดต้านะ การมาที่นี่เนี่ยเหมือนกับการ experience อะไรใหม่ๆ พอสมควร
ใช่ใช่
คือปกติเวลาเราไป afternoon tea ตามโรงแรมหรือตามอะไรเงี้ยเขาก็มาเป็นเซตของเขา แล้วก็แค่เลือกชาอย่างเดียว
ตั้งแต่มิถุนายนเนี่ยครับเราจะมีแบบ free flow ของแชมเปญ
อ่า
เพื่อให้เราอะมามีโอกาสทานแชมเปญดีๆที่นี่กัน
ตัวนี้ pot ก็เปลี่ยนไปเนาะ
ใช่ครับพอเป็น rare ก็จะเสิร์ฟเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับเอ่อถ้วยก็จะเปลี่ยนไปด้วยครับแก้วชาแล้วก็จะมีการจับเวลาครับให้จับเวลาครับประมาณห้านาทีครับ
อ่าค่ะ จับเวลา ไอ้นี้นะคะก็จะดูแบบมีความ luxury ไม่เป็นไรเลยค่ะ
<laughs>
หอมมากเลยค่ะทุกคน รสชาติชาจริงๆอ่ะ
มันเป็นช้าชา
คือมันมีมันมีกลิ่น คือจิบแล้วมันมีกลิ่นหอมขึ้นจมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วที่เมื่อกี้ต้าเห็นอีกนิดนึงก็คือมีชาเย็นแล้วก็มีเจลลี่อ่ะ
นี่คือลิ้นจี่โรสครับ ซึ่งก็จะมีเราจะใส่ใบกุหลาบไปด้วย
อืมมันก็มีทั้งลิ้นจี่มีแต่ก็ได้กลิ่นกุหลาบนะคะ ได้กลิ่นกุหลาบเลยถ้าเกิดอย่างต้าเนี่ยเป็นสายชอบกุหลาบอยู่แล้ว
กลิ่น
ดังนั้นเนี่ย รสชาติแบบนี้ถูกจริตมาก เอาง่ายๆขอด้วยสโคนสองอันนี้คืออันนี้ก็คือ
ใช่ใช่
plain ใช่ไหมคะ
ใช่ plain ค่ะ
แล้วตัวนี้ล่ะคะ
เป็นแคนเบอรี่ใช่ไหม
แคนเบอรี่
อืม ค่ะ อืม มีรสชาติที่มันแบบมีความแบบมีความเป็น signature ของที่นี่ ค่อนข้างค่อนข้างมากเลยแหละ ตัวนี้นะคะ ถ้าอย่างทุกคนเห็นนะคะ ก็จะกรอบนอกนุ่มในแล้วก็มีชีสนะคะสำหรับคนคนรักชีสแล้วก็รักสุขภาพนิดหนึ่งอืม
ไอศครีมอะ
fresh มาก ทองนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เดี๋ยวต้าชิมนะคะ
ลุ้นจังเลย
อืม
texture ดีไหม
texture ดีมาก คือข้างนอกกรอบแล้วข้างในแบบนุ่ม แล้วก็ถามต้านะ แต่ว่า หวานกำลังตลับได้อะจริงค่ะสำหรับใครที่เคยมีประสบการณ์นะคะ ในการกินมะกะฮองที่มีความรู้สึกว่าว่าเฮ้ยแบบกินแล้วมันแบบ
เจี๊ยบ
มันหวานแสบคอไปนิดนึงอะแต่แนะนำให้มาลองที่นี่ดูนะคะ
อะไรครับ
สี่ใช่ไหมอันเนี้ยที่เขา เรียก
สุดท้ายแล้ววันนี้ต้องขอบคุณทั้งคุณท็อปแล้วก็คุณโอปอลมากนะคะที่มาแนะนำการประสบการณ์ในการดื่มชาในแบบใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็น signature ตัว signature หรือตัว rare tea ที่แต่ว่าหาได้ที่นี่แหละที่เดียวเลยแหละ สุดท้ายอยากให้ทั้งคู่ฝากอะไรกับ ผู้ที่ชมในวันนี้บ้างคะ
ค่ะปอก็อยากให้ทุกคนลองเปิดประสบการณ์เกี่ยวกับชาใหม่ๆนะคะ แล้วก็เรามีอะไรให้ลองเยอะมาก ชาร้อน ชาเย็น แล้วก็ขนมนะคะ อยากให้มาลองค่ะ
ใช่ครับ เราก็มีเมนูหลากหลายรูปแบบนะครับพี่ต้าวันนี้เราลองไปแค่ส่วนเดียวเท่านั้นเอง
ใช
ยังไม่ได้ลองที่เป็นแบบ
่
frappe เลยที่เป็น tea frappe หรือว่าจะเป็นแบบ
ใช่
tea cocktail นะครับยังมีหลากหลายอย่างให้ให้ทุกคนนะครับมามาทดลองชิม
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ ห้าสิบเอ็ด Avenue นะคะ อยู่ที่โครงการเวลานะคะ ซอยหลังสวนนะคะ และที่สำคัญก็คือขอบคุณเจ้าของร้านคนพิเศษของต้านะคะ ก็คือทอมณัฐเศรษฐ์แล้วก็โอปอลมากเลยค่ะ ที่ให้เกียรติ Luxuo Thailand นะคะ ได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ